อ่าวันนี้ไม่อ่อมครับวันวันนี้ไม่อ่อม เอามาปล่อยครับ เอามาปล่อย ไปเลยลูกไปเลย ไปปุ้ม นั่น
วันนี้ค่อย
เราเอาปูมาปล่อย
ปล่อยปูสู่ท้องนา
ปูประมาณไปลูกไป
พ่อใหญ่ตาหลายคราที่ฆ่าปู
ละเสรีไปลูก
รู้สึกผิด คิดได้ใช่แล้วหนู
ปล่อยหนึ่งสองสาม
วันนี้ปู่ปล่อยปูสู่เสร
เดินมาระวังีเหยียบมันด้วย
ออกเดินทางย่างเข้าเช้าวันใหม่ น้ำยังใส พี่น้องคลองภาษี ตอนเช้าเช้าเงาน้ำงามระรี่ <laughs> คลองภาษีเจริญเดินทางต่อ <laughs> พ่อใหญ่ตามาจากฟากหนองแขม พาไปแจมบางบอนตอนนี้จ้า ตลาดไทยอีสานจากบ้านนา วันนี้ตาใส่เสื้อเสือกระโจน
เอกชัยเอกชัย
<laughs> ขับเพลินเพลินเดินทางถึงบางบอน จอดรถก่อนเดี๋ยวข้ามตามไปนู่น <laughs> ขอเป็นพูดหยุดกลอนก่อนทุกคน เดี๋ยวสับสนแม่ค้าจะด่าเอา <laughs>
ข้ามไปฝั่งโน้นกัน เดินไปเรื่อยๆ มาแล้วถึงตลาดแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีจริงป่ะปูอ่ะ จะมีเยอะไหมไปดูกัน
วันนี้ไม่มีปูเหรอ มีแต่ปูดองเจ้โอ้ยสิได้บ่ละมื้อนี้ ฮะฮะ ไปไปไปเรื่อยๆ
ไม่มีเจ้าแรกก็ไม่มีละ <laughs> ไม่รู้จะมีป่ะ เออยังไม่เจอ
ดูไปเรื่อยๆนะ
สี่ร้อยห้าสิบสี่ห้าศูนย์ กันเลย เอาผักโอ้โหเชื่อแล้ววะ
<laughs>
เป็ดนะ
อยากลาบเป็ดลาบไก่ก็มาตลาดนี่เด้อพี่น้องเอ้ยหลายโพดมึงแน่โอ้ย <laughs> ดอกกระเจียวปลาลูกคอกปลาเล็กปลาน้อยของมาจากบ้านนอกบ้านนาเฮาหลายโพดโอ้ลาบเทาก็มีโพดอะ <laughs>
วันนี้จะมีไหมเนี่ยปูเนี่ย
เอาเอาเจอแล้วเจ้านี่มีหน่อยหนึ่งโอ้ยมีเบิดเอาแต่โตบ่ทันตายเด้อนั่นน่ะเอาเบิดนั่นเลย
ปูเหรอคะ
เออเอาใส่ถังนี่เอาเบิดรถเอาแต่โตเป็นเด้อโตตายบ่เอาดอกจะเอาไปปล่อยโธ่ปลาตองใหญ่ตัวเนี่ยโธ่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 
เดี๋ยวไปปล่อยด้วยนะ
ห้าห้าหามันก็ทำมัน
ฮะ มันกัดกันบ่ล่ะ
มันก็กัดกันจ้ะบางคนมากัดกันกัดกันแน่นอน
โอ้
ผมเฮียมาใส่ถุงพลาสติก
สิบ่ตายก่อนเถอะ
เฮียไปโดนอยู่บ่
เป็นชั่วโมงพุ่นละ
ตัวตายตัวบอก็จังเอากันตัว
เออ อ่าต้อง
เออ
ให้เอ็นไส้ปรุงเลยอืม
ไปไหนไม่รอดออกไหม
เอาเอาใส่แบบนั้นเอาตัวที่มันดิ้นอยู่นั่นใส่ไปรถ
มันขาคูเด้อค่ะ
เหรอ
จ้ะไปบ่รอดดอกเอาเรื่องขาคูนี่
เออเออถ้ามันบ่รอดก็บ่ต้อง
จ้ะ
เอา
ถังแปดขีดถังแปดขีดซึ่งจะเอาแปดขีดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาหนึ่งร้อยบาท
กระป๋อง ระวังเหยียบกันด้วย
เนี่ยแม่ไปเก่งน้อยไปปล่อยบอกมาหมอหน่อยนะ จ้า
ไป
ปลาหอยปะจ้า
เจออีกแล้วพี่น้องเจ้านี้มีเยอะเพียเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ซื้อหลายก็ลดให้แน่
ตายหลาย
โอ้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  โอ้โอ้เดี๋ยวจะไปปล่อยนะลูกนะ
ไปเดินต่อไปหาหลายๆเจ้า
ของสดของแห้งทั้งหลาย ปลา อีลอกอีลุม นี่มัมเต
จ้ามัมจ้า
แพงแล้วเท่าไหร่ละนั่น
ร้อยหนึ่งจ้า
โอ้ เมื่อนี้เจ้าบ่มีปูเลย
ปูหมดแล้วครับ
อ๋อ
เอาไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ปูอีปูหินบ่
ปูปูเนี่ยมาซื้อปูได้เมื่อเนี่ย
คิดให้เก็บตับเลยใช่ไหม
ปลา
นะคะยี่สิบบาทจ้า
ข้อ ของดีเด้อเนี่ย ไข่มดแดง
สวยจ้า
เออ
ลาบเอาตัวนี้
กบ เห็ดผึ้งผักหวาน
อู้สารพัดเห็ดนี่เห็ดขมตัวเนี่ยเห็ดยูคาตัวเนี่ย <laughs> หนังวัวชนิดนิ่มกินง่ายเนี่ยแกงใส่ผักขี้เหล็ก
จ้า นะคะปล่อยปลาไหลปล่อยกบนะคะหอยขมค่ะ
อะไร เออ เออหมด
เอาไปใส่สีที่ใส่ได้ เอายังบ่ค่ะ
โอ้หาปูหาปูมีบ่
โอ้ยยังเท่านี้ล่ะค่ะ
เนี่ย
เหลือเท่านี้ละจ้า
เอาตัวตัวยังบ่ตายเนี่ยมาให้
โอ้ตัวยังบ่ตายค่ะ
เออ ยังบ่ตายเนี่ยเอามาบนเนี่ย เอาเอามาหมดนั่นแหละที่ยังไม่ตาย
จ้าตัวใดมันตาย
เพราะเราคีบมันจะบ่ตายเลย
ว่าตัวใดมันตายหนูเสียวออกไหมคะ
เจ๊
เหีย
โอ้ยานมันหนีบมือ
เหียเสียวไปปล่อยป่ะค่ะ
จะไปปล่อย
จ้าเหียตัวตายตัวมันบ่รอดก็มีนะคะ ปลามันร่วงไม่ต้องเอาไป
ก็เหลือแต่ตัว
จ้ะ
ปูนาปูนา
นี่ปูนาเหรอ
อะไรครับปลาดุกไหน
เอาปูนาให้สักร้อยนึงนะ
ครับผมครับผมครับนี่อยู่ด้านทั้งน้ำกันนี่เด้อ
เอาดีดีดีจ้ะ
มา เอาร้อยหนึ่งบ่ครับ
เออ
อ่านี่ นี่ไก่ยุบๆเลยนี่ ของแท้แน่นอน เครื่องโลอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
ได้หลายยูได้หลายยูเพียโอ้ย <laughs>
และในนี้อีกในนี้อีกก็เยอะในนี้อีกก็เยอะ
วันนี้เราจะไปปล่อยกันเลยนะเอาไว้นานเดี๋ยวมันจะกัดกันตามไปดูนะครับ <laughs>
โอเคโอเค
ถึงแล้วครับบ่อน้ำที่เราจะปล่อยเป็นบ่อน้ำจืดขนาดใหญ่มีน้ำขังตลอดปีอ่ามีความสุขแน่ๆคราวนี้ <laughs> มาดูกันครับ
ปล่อยปูครับปล่อยปู ปล่อยปูพ่อใหญ่ตาปล่อยปู หลังจากเราทำคลิปปูนาขาเก เรามีการฆ่าปูวันนี้เรา เราเอาปูมาปล่อยมันมันมันจะลงน้ำลงท่าไป นี่ ปูประมาณหลายร้อยตัวอยู่นะพี่น้องอ่ะ ไปลูกไป ปล่อยปูปล่อยปู หาที่อยู่เอาเองนะ อ่าอย่า ต้องเอาตัวรอดปลอดภัยเองเลย อ่ะตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลย ผักบุ้งอ่ะไปลูกไป ไปไปไป ทุกตัว วันนี้เป็นอิสระแล้ว อิสระเสรี อิสระเสรี อ่ะ ไป ไปลูกไปไปลูกไป โอ้ ไปไปนะไปนะ อ่ะ ถึงบทซูมก็ซูมนะ โอ้โห อ่าอย่ามัวกัดกันเด้อ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ไปไปไป ปล่อยปูครับปล่อยปู พี่น้อง วันนี้อ่าอิสระเสรีแล้วครับพี่น้องไป ไปลูกไปไปลูกไป เออ ไป หาที่อยู่เอาเองเด้อ หาขุดรูเอาเองอยู่ตรงไหน อุ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักตัวหน่อยเด้อ ตัวไหนจะเป็นพระเอกอ่ะเอาหอยด้วยครับหอย อ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อย่าตายนะอย่าตายนะ หอยด้วยหอยด้วยอ่ะหอย อ่ะหนึ่งสองสาม ไปอืม ไปไปไป เอาชีวิตให้รอดเด้อบัดนี้เด้อ ล่วงตามนี้อีกเอ้า หาที่อยู่เอาเองนะหาขุดรูเอาเองอืม มีน้ำมีท่ามีที่อยู่ที่กินให้ใหม่แล้วสร้างบ้านเรือนหลังใหม่ให้แล้วก็ตามสบายขอให้ happy happy นะทุกตัวทุกตัวทุกตัว <laughs> ปูนาขาเก พากันเดินโซเซมาตามคันนา พ่อใหญ่ตาพาแซบ วันนี้ตาแอบอ่อมแซบปูนาวันนี้ไม่อ่อมครับวันนี้ไม่อ่อม เอามาปล่อยครับเอามาปล่อย ไปเลยลูกไปเลย ไป ปุ้ม นั่น เรียบร้อย <laughs> ภารกิจเราเสร็จแล้ว <laughs> เอาปูมาปล่อยเต็มเลยปูประมาณสองสามร้อยตัวได้ เราเอามาชดเชยที่เราได้ฆ่าปูไปตอนที่ทำคลิปปูนาแล้วก็ปล่อยมันไปแล้วสองสามร้อยตัว อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนะครับอืมแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พ่อเยตาพาแซบ <laughs> ขอบคุณครับ